กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Scarlet Girl ตัวเกมมีภาษาไทยนะครับผมเปิดให้เล่นทั้ง สอง ระบบนะครับ ทั้ง iOS และ Android ในคลิปนี้ครับผมผมจะมาแจกโค้ดแจก tier list ตัวละครที่ควรรีหาวิธีรีไอดีควรรีไอดีตอนไหน อันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดกดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่ตั้งค่าระบบครับผม อ่าทุกคนเห็นไหมครับ จะมีช่องให้เรากรอกโค้ดเนาะตรงคำว่าแพ็คแรกตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนกรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับ โค้ดผมจะปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ อัปเดตให้ตลอด ต่อไปจะเป็น tier list ตัวละครนะครับ ผมขออนุญาตขึ้น tier list ตัวละครให้นะครับ tier list ตัวละครก็มีประมาณนี้เลยครับผม มาดูกันเลยครับผมว่าเราควรรีหาตัวไหนนะครับผมตอนเริ่มเกมนะ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูตัวละครใน tier เอส เอส นะครับผม อ่า tier นี้นะครับผมก็จะมีทั้งหมด แปด ตัวละครนะครับ เกมนี้นะครับผมตอนนี้จะมีตัวละคร meta นะครับผม หก ตัวละครเนาะ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ไอ ดี
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด เป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกนะครับผมเห็นไหมครับอยู่ใน tier เอส เอส เลยนะครับผมอ่าหกตัวละครนี้นะครับเราสามารถสุ่มหาได้จากตู้กาชาได้เลยนะครับผมอ่าถ้าใครดวงดีจริงๆครับผมถ้าสุ่มได้ตั้งแต่ต้นเกมนะครับ สามารถปั้นใช้ยาวๆเล่นได้ยาวๆเล่นได้ทุกเนื้อหาเลยนะครับผมสำหรับตัวละครของเกมนี้นะครับผมถ้าเราสุ่มได้ตั้งแต่แรกๆนะครับอ่าต่อไปเราควรหาตัวละครตัวซ้ำด้วยนะทุกคนเพื่อทำการอัพดงอัพดาวให้กับตัวละครของเรานะครับถ้าใครนะครับผมสุ่มนะครับได้ตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกตั้งแต่ต้นเกมนะผมหาได้จากตู้กาชานะแนะนำให้ปั้นใช้ยาวๆเลยนะครับผมอ่าแล้วก็อีกสองตัวเห็นไหมครับระดับ เอส เอส อาร์ นะผมสองตัวนี้ก็สุดตึงเหมือนกันนะครับผมถ้าสุ่มได้ก็ปั้นใช้ยาวๆได้เลย ในส่วนของ Tier S นะครับผมอ่า Tier นี้ก็สามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับผมรีหาได้เหมือนกันนะครับ สามารถปั้นใช้ยาวๆเล่นได้ทุกเนื้อหาเล่นได้ทุกคอนเทนต์ได้เหมือนกันนะแต่ผมแนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำนะครับผมเพื่อทำการอัพดงอัพดาวให้กับตัวละครของเราเนาะในส่วนของ Tier A นะครับผมอ่า Tier A ก็ สามารถใช้ได้ยาวๆได้เหมือนกันนะครับ แต่บางตัวจะใช้ถึงกลางเกมแค่นั้นนะครับผมถ้าใครจะปั้นใช้ยาวๆจริงๆ ผมแนะนำให้หาตัวละครตัวซ้ำนะครับผมเพื่อทำการอัพดงอัพดาวเนาะทำดาวเยอะไว้ก่อนครับผมอ่ายังไงก็ปั้นเก่งแน่นอนนะครับ ในส่วนของ tier B นะครับผม tier นี้นะ ผมแนะนำให้ใช้ตอนต้นเกมก็พอแล้วนะครับ ถ้าใครจะปั้นใช้ยาวๆจริงๆนะ แนะนำให้อัพดาวไว้เยอะๆเลยนะครับผมเหมือนกันกับ tier A นะ ผมสรุปให้เลยแล้วกันนะครับผมถ้าเราจะรีหาตัวละครควรรีหา tier ไหนใช่ไหมครับ tier S กับ tier เอส เอส นะครับผมถ้าเป็นไปได้นะครับผมถ้ามีดวงจริงก็แนะนำให้หา tier เอส เอส เลยนะครับ ถ้าใครรีได้ตัวละคร tier เอส เอส หรือว่าตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกครับผมสามารถปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะครับผมอ่าเล่นได้ทุกคอนเทนต์เล่นได้ทุกเนื้อหานะครับผม ต่อไปคุณรีไอดีตอนไหนใช่ไหมครับผมพอเราเล่นจบ chapter ที่หนึ่งนะครับผมไม่ต้องเล่นต่อเนาะให้เรามากดรับตั๋วกาชาตรงนี้นะครับผมพอเราเล่นผ่านด่านหนึ่งขีดสามสิบนะครับจะได้ตั๋วกาชาอีกสิบใบเนาะแล้วก็กดย้อนกลับออกมาครับ แล้วก็มารับของที่ซองจดหมายตรงนี้เนาะก็จะเป็นของรางวัลที่ตัวเกมมันแจกนะครับอ่าแล้วก็ให้เรามากรอกโค้ดตามที่ผมบอกตอนต้นคลิปได้เลยครับผมตรงนี้เนาะหากกรอกโค้ดเสร็จมาที่กระเป๋าครับผมเราเราจะได้หีบนะครับผมหีบเลือกตัวละคร เอส เอส อาร์ นะครับแบบ Elite กับแบบคอนะครับทุกคนแล้วก็ตัวกาชาจะได้ประมาณ สี่สิบหก ใบเนาะแล้วก็เพชรฟ้าอีกประมาณ สี่จุดห้า อ่า สี่พันห้าร้อย นะครับผมอ่าประมาณนี้ในหีบเลือกนะครับผมเดี๋ยวเรามาเลือกตอนที่เราสุ่มกาชาดีกว่า หรือว่าใครจะเลือกก่อนก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมมาที่ Echo ตรงนี้ครับผมตู้กาชาเนาะให้เราสุ่มตู้นี้เนาะก็มีตู้เดียวนะครับผมก็ดูตาม tier list ที่ผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับผมอ่าเนาะหลักๆก็สุ่มหา tier เอส เอส แล้วก็ tier S นะครับผมอ่าโอเคครับผมมี สี่สิบห้าอ่า สี่สิบหก roll นะครับหรือว่า สี่สิบหก ใบนะครับผมกดสุ่มได้เลยเนาะกดข้ามแอนิเมชันด้วยนะโอเคไปครับผมได้ไหมเอ้ยมาครับเลอาครับผมเลอาเดี๋ยวเราค่อยไปออกไปดูทีหลังก็ได้อ่ะโอเคสิบ roll แรกครับผม เอส เอส อาร์ มาครับยี่สิบ roll ต่อไปออกไหมตัวนี้ ชาลอต คุกเพลิงนะครับผม tier A นะตัวนี้ น่าจะเป็นตัวแทงนะ อ่า ออกอีกครับผม เฮ้ย ถือว่าไม่เลวนะทุกคน สุ่ม สิบ roll นะ rate ในการออก เอส เอส อาร์ ครับผม ออกทุก roll เนาะ โอเคครับผม อีก สิบ roll สุดท้ายเนาะ เราค่อยใช้เพชรฟ้าในการเปิดอ้าว สี่สิบ roll ไม่ได้นะทุกคน อ๋อ ผมลืมดูครับทุกคน ตู้นี้มันการันตีเนาะ ถ้าเราสุ่มครบ สี่สิบ ครั้งนะผม มันจะการันตีตัวละคร เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวเนาะ โอเค ใช้ อ่า เพชรฟ้าหรือว่าคริสตัลฟ้าในการสุ่มครับ โอเค กดไปเลย โอ้โห ไม่ออกเลยนะทุกคน อ่า ไม่เป็นไรนะครับ เราค่อยไปรีไอดีใหม่ก็ได้นะทุกคน ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มาที่โปสเตอร์ตรงนี้ครับผม อ่า มาที่ตัวละครเนาะ อาจจะได้ เอส เอส อาร์ สามตัวนะทุกคน มี tier อะไรบ้าง อ่า ผมขออนุญาตดูก่อนแป๊บนึง อ่า tier tier S นะ tier S tier S กับ tier A นะครับทุกคน อ่า ตัวนี้มันอยู่ tier ไหนวะ tier B นะ โอ้โห เกลือนะครับแบบนี้ อ่า ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ส่วน กล่องนะครับ กล่องพวกนี้เนาะ ผมแนะนำให้ผู้เล่นใหม่จริงๆนะ ผมแนะนำให้เลือก น้อง เบดี้นะครับ อ่า ถ้าใครยังไม่มีตัวแท้งเนาะ แนะนำให้เลือกน้องเบดี้นะ อ่า ตัวนี้จะเป็น อ่า เป็นทั้งสาย damage และตัวแท้งนะครับ ตัวนี้สายธาตุดินนะ อ่า เลือกเลย นี่มาแล้ว แล้วก็อีกกล่องหนึ่งตรงนี้นะครับผมก็ เลือกใครก็ได้ อ่ะ ดูตาม tier list ได้เลยนะ ว่าตัวไหนมัน tier สูงก็เลือกตัวนั้นเลยเนาะสำหรับใครที่ได้ตัวละคร tier เอส เอส แล้วก็ tier S แล้วนะครับผม สำหรับผมแล้วมันเกลือนะครับ เดี๋ยวค่อยไปรีไอดีใหม่เนาะ อ่า เลือกน้องนี้ก็ได้ อ่า วิธีเชียร์ก็ได้ครับผม อยู่ใน tier S นะ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ครับผม เป็นตัว support หรือเปล่านะ อ่า ประมาณนี้เลย นะครับผม สำหรับใครที่รีแล้วไม่ได้ตัวละครตามที่ต้องการก็ รีไอดีนะครับผม วิธีรีไอดีเกมนี้ครับผมจะมีอยู่ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกทำการเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ครับ อ่า ตอนที่เราเข้าเกมแรกๆนะครับผม ผมแนะนำให้ทุกคน login แบบ guest นะครับ แล้วก็ให้เรามา กดเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ครับผม ตอนนี้ก็มีอยู่ สิบสี่ เซิร์ฟเวอร์นะ อ่า พอเราเลือกเซิร์ฟเวอร์แรกๆนะครับผม เราสุ่มหาตัวละครแล้วมันไม่ได้นะครับผมก็ออกมาเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์เนาะ อ่ากดเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะได้ตัวละครตามที่เราต้องการนะครับ ควรรีดีตอนไหนใช่ไหมครับผมเราเล่นจบบทที่หนึ่งเนาะ ไม่ต้องเล่นต่อครับผมกดรับของรางวัลรับตั๋วกาชารับของรางวัลที่มันขึ้นจุดสีแดงนะครับแล้วก็รับตรงซองจดหมายกรอกโค้ดอ่าก็จะได้ตั๋วกาชามาประมาณ สี่สิบหกใบนะครับแล้วก็ได้เพชรฟ้าอีกประมาณ สี่พันห้าร้อย เนาะ แล้วก็ให้เรามาสุ่มหาตัวละครตาม tier list ที่ผมขึ้นให้เลย นะครับผมประมาณนี้นะครับ พอเรา หาตัวละครแล้วไม่ได้ก็เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับวิธีที่สองนะครับ กดออกมาตรงนี้แล้วก็มาที่บัญชีตรงนี้ครับ ตั้งค่าระบบครับ บัญชีกลางตรงนี้ครับผม กดสลับบัญชีครับ อ่าแล้วก็ให้เรากดล็อกอินระบบแขกตรงนี้ได้เลยนะครับผม อ่าไม่งั้นก็กดลบเกมใหม่นะครับแล้วก็ทำการล็อกอินแบบระบบแขกหรือว่า guest ใหม่นะครับผมอ่าระบบมันก็จะลบ บัญชีของเรานะครับผม อันนี้มันจะไม่เปลืองอีเมลของเราเนาะ อ่าประมาณนี้เลยครับผมสำหรับวิธีการรี ไอ ดี ง่ายๆแค่นี้จบครับโอเคผมเดี๋ยวเรามาดูระบบ gameplay นะครับ เกมนี้เราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุดห้าตัวละครนะทุกคน แล้วก็สามารถจัดทีมอัตโนมัติได้ด้วยนะกดที่ลงทีมทั้งหมดตรงนี้เนาะ อ่าก็จะจัดทีมให้เราอัตโนมัตินะครับ เกมนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้าฝ่ายนะทุกคนดูได้ตามนี้เลยแล้วก็จะมีระบบแพ้ทางชนะทางเนาะ อ่าดูได้ตามนี้เลยนะครับผมอ่าเกมนี้นะครับพอเรา นำตัวละครนะครับผมฝ่ายเดียวกันลงเนาะมันจะ บวกพวกโบนัสตรงนี้ให้นะครับผมพวกโบนัสโจมตี เอช พี อะไรพวกนี้นะครับผม อ่าประมาณนี้เลย อ่าแล้วก็จะมีพวกค่าพลังลบเนาะข้างบนเห็นไหม อ่าโอเคครับผมกดออกลบไปเลย กดบุกโจมตีครับผม เกมนี้ก็จะมีระบบเร่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่คูณสามนะทุกคนแล้วก็มีระบบข้ามเนาะแล้วก็มีระบบบัฟนะ อ่าตามนี้เลยนะครับผม ถือว่าภาพสวยใช้ได้เนาะ เกม Art ทู ดี นะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมสำหรับ เกม Scarlet Girl นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ